โปรแกรมจิต อนุญาตให้เงินทองหลั่งไหลเข้ามาในชีวิต เราพูดกับจิตใต้สำนึกในทุกๆวัน จะดึงดูดแต่โชคลาภ ความเจริญรุ่งเรือง ทรัพย์สินเงินทอง เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ฉันอนุญาตให้ฉันเป็นคนร่ำรวย มั่งคั่ง และมีความสุข ฉันอนุญาตให้ฉันเปิดรับทุกสกุลเงินอย่างง่ายดายรอบทิศทาง ฉันอนุญาตให้ฉันประสบความสำเร็จด้านการเงิน ฉันอนุญาตให้ฉันเป็นคนโชคดีด้านการเงิน ฉันอนุญาตให้ฉันได้รับเงินแบบง่ายๆ สบายๆ ในทุกวัน ฉันอนุญาตให้ฉันเปิดรับทรัพย์มหาสมบัติจากท้องพระคลังแห่งจักรวาล ฉันอนุญาตให้เงินทองของมีค่าหลั่งไหลมาหาฉันตลอดเวลา ฉันอนุญาตให้ตัวฉันได้ใช้ชีวิตอยู่บนเส้นทางแห่งความร่ำรวย ฉันอนุญาตให้ตัวฉันได้พบเส้นทางแห่งการสร้างเงินมหาศาล ฉันอนุญาตให้ฉันเป็นเศรษฐีผู้ประสบความสำเร็จในทุกด้านของชีวิต ฉันอนุญาตให้ฉันเป็นคนร่ำรวย มั่งคั่ง และมีความสุข ฉันอนุญาตให้ฉันเปิดรับทุกสกุลเงินอย่างง่ายดายรอบทิศทาง ฉันอนุญาตให้ฉันประสบความสำเร็จด้านการเงิน ฉันอนุญาตให้ฉันเป็นคนโชคดีด้านการเงิน ฉันอนุญาตให้ฉันได้รับเงินแบบง่ายๆสบายๆในทุกวัน ฉันอนุญาต ให้ฉันเปิดรับทรัพย์มหาสมบัติจากท้องพระคลังแห่งจักรวาล ฉันอนุญาต ให้เงินทองของมีค่าหลั่งไหลมาหาฉันตลอดเวลา ฉันอนุญาตให้ตัวฉัน ได้ใช้ชีวิตอยู่บนเส้นทางแห่งความร่ำรวย ฉันอนุญาต ให้ตัวฉันได้พบเส้นทางแห่งการสร้างเงินมหาศาล ฉันอนุญาตให้ฉันเป็นเศรษฐีผู้ประสบความสำเร็จในทุกด้านของชีวิต ฉันอนุญาต ให้ฉันเป็นคนร่ำรวย มั่งคั่ง และมีความสุข ฉันอนุญาต ให้ฉันเปิดรับทุกสกุลเงินอย่างง่ายดายรอบทิศทาง ฉันอนุญาต ให้ฉันประสบความสำเร็จ ด้านการเงิน ฉันอนุญาตให้ฉันเป็นคนโชคดีด้านการเงิน ฉันอนุญาตให้ฉันได้รับเงินแบบง่ายๆสบายๆในทุกวัน ฉันอนุญาต ให้ฉันเปิดรับทรัพย์มหาสมบัติจากท้องพระคลังแห่งจักรวาล ฉันอนุญาต ให้เงินทองของมีค่าหลั่งไหลมาหาฉันตลอดเวลา ฉันอนุญาตให้ตัวฉัน ได้ใช้ชีวิตอยู่บนเส้นทางแห่งความร่ำรวย ฉันอนุญาต ให้ตัวฉันได้พบเส้นทางแห่งการสร้างเงินมหาศาล ฉันอนุญาตให้ฉันเป็นเศรษฐีผู้ประสบความสำเร็จในทุกด้านของชีวิต ฉันอนุญาต ให้ฉันเป็นคนร่ำรวย มั่งคั่ง และมีความสุข ฉันอนุญาต ให้ฉันเปิดรับทุกสกุลเงินอย่างง่ายดายรอบทิศทาง ฉันอนุญาต ให้ฉันประสบความสำเร็จ ด้านการเงิน ฉันอนุญาตให้ฉันเป็นคนโชคดีด้านการเงิน ฉันอนุญาตให้ฉันได้รับเงินแบบง่ายๆสบายๆในทุกวัน ฉันอนุญาต ให้ฉันเปิดรับทรัพย์มหาสมบัติจากท้องพระคลังแห่งจักรวาล ฉันอนุญาต ให้เงินทองของมีค่าหลั่งไหลมาหาฉันตลอดเวลา ฉันอนุญาตให้ตัวฉัน ได้ใช้ชีวิตอยู่บนเส้นทางแห่งความร่ำรวย ฉันอนุญาต ให้ตัวฉันได้พบเส้นทางแห่งการสร้างเงินมหาศาล ฉันอนุญาตให้ฉันเป็นเศรษฐีผู้ประสบความสำเร็จในทุกด้านของชีวิต ฉันอนุญาต ให้ฉันเป็นคนร่ำรวย มั่งคั่ง และมีความสุข ฉันอนุญาต ให้ฉันเปิดรับทุกสกุลเงินอย่างง่ายดายรอบทิศทาง ฉันอนุญาต ให้ฉันประสบความสำเร็จ ด้านการเงิน ฉันอนุญาตให้ฉันเป็นคนโชคดีด้านการเงิน ฉันอนุญาตให้ฉันได้รับเงินแบบง่ายๆ สบายๆ ในทุกวัน ฉันอนุญาตให้ฉันเปิดรับทรัพย์มหาสมบัติจากท้องพระคลังแห่งจักรวาล ฉันอนุญาตให้เงินทองของมีค่าหลั่งไหลมาหาฉันตลอดเวลา ฉันอนุญาตให้ตัวฉันได้ใช้ชีวิตอยู่บนเส้นทางแห่งความร่ำรวย ฉันอนุญาตให้ตัวฉันได้พบเส้นทางแห่งการสร้างเงินมหาศาล ฉันอนุญาตให้ฉันเป็นเศรษฐีผู้ประสบความสำเร็จในทุกด้านของชีวิต